Come with me. I show you the way.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ ทางช่อง Thai Vision Channel ค่ะ กับรายการ Gorgeous Life ค่ะ รายการสำหรับคนดูดีมีสไตล์นะคะ กับนี่เลยค่ะซีเกมอภิชยาสุขเกิดค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ เกมก็จะมารับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะคะ ในรายการ Gorgeous Life แห่งนี้นะคะ ก็ทีนี้คุณผู้ชมก็จะได้เจอเกมเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยค่ะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ เกมและ Gorgeous Life นะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับร้านแฟชั่นเสื้อผ้าแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะต้องขอบอกเลยค่ะว่าเป็นร้านเสื้อผ้าราคาถูกค่ะ ซึ่งราคาไม่แพงมากอยู่ที่เท่านี้เองค่ะคุณผู้ชม 200 นะคะไม่ใช่ 2 บาทค่ะ 200 ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมตอนนี้คงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าภายในร้านจะมีสินค้าอะไรบ้าง แล้วก็ จะมีรูปแบบสินค้าเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเกมจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำความรู้จักกับร้าน vever กันค่ะ พร้อมกับเจ้าของร้านด้วยค่ะ คุณผู้ชมตามเกมมาเลยค่ะ
No, no, no. Like a star.
We gon' do this.
คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะ เกมก็อยู่ข้างๆ คนที่จะมาให้ข้อมูลเราแล้วนะคะ เกี่ยวกับร้าน vever ค่ะ ขอต้อนรับนะคะ พี่น้ำหวานค่ะ พี่น้ำหวานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคก่อนอื่นเลยนะคะ เกมต้องรบกวนพี่น้ำหวานให้ช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ หวานนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ vever ค่ะ
ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเข้าคำถามแรกกับพี่หวานเลยแล้วกันเนาะ เกมอยากรบกวนถามพี่หวานนิดนึงอะค่ะว่าให้พี่หวานช่วยเล่าย้อนกลับไปสักนิดนึงอะค่ะก่อนที่พี่หวานจะมาจับธุรกิจในการทำร้าน vever ค่ะพี่หวานทำอะไรมาก่อนค่ะ
ค่ะ ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบ 20 ปีก่อนอะนะคะ
อ๋อ
ตอนนั้นเนี่ยเรียนจบมาใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
จบปริญญาตรีใหม่ๆเนี่ยทางบ้านน่ะค่ะเกิดปัญหาทางการเงินขึ้นน่ะค่ะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็ลำบากมากค่ะทำให้ พอจบมาเนี่ยวุฒิปริญญาตรีนะคะตอนนั้นเงินเดือนจะอยู่ที่ประมาณ 6,500 5 แล้วมีหนี้สิ
อุ้ยน้อยมาก <laughs> ค่ะ
นเยอะมากค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยว่าต้องออกจากงานแล้วเพื่อมาทำอะไรบางอย่างให้หาค่าใช้จ่ายให้แบบว่าเพิ่มมากขึ้น
อืม ให้มันเพิ่มขึ้นมากขึ้น
ใช่ค่ะตอนนั้นลำบากมากค่ะเราไม่มีทั้งเงินทุนแล้วก็ไม่มีร้านไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่งอะค่ะเราก็เริ่มจาก
ค่ะ
ค้าขายเล็กๆน้อยๆก็เป็นคนที่ชอบเสื้อผ้าก็เลยทำเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้ามาโดยตลอดอะค่ะเริ่มจาก
ค่ะ
ไปเกี่ยวขายเป็นแบกกับดินเป็นกับพื้นเลยอย่างนั้นน่ะค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ต่อสู้มาเรื่อยๆแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆค่ะจนไปมีร้านที่สวนจตุจักรนะคะ
อืม ก็คือเหมือนตามเปิดท้ายทั่วไปเนาะ ค่ะ อืม
แล้วก็จากสวนจตุจักรเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆอีก เรื่อยๆเรื่อยๆจนมาเข้าสู่เสื้อผ้าธุรกิจเสื้อผ้าอย่างจริงจังเนี่ย
อืม
ก็คือในที่ของตลาดประตูน้ำอะค่ะ
อ๋อที่ประตูน้ำเลย
แล้วก็จะเป็นทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้ค้าส่งแบบ
อืมจะคอยจัดจำหน่ายด้วยอืม
ประสบความสำเร็จมากใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงได้เปลี่ยนจะมาที่มาทำ vever อะค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นน่ะค่ะตอนประมาณปี 48-49 อะค่ะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยจะมีปัญหาทางเรื่องการเมืองอะนะคะ
อ่าค่ะ
แล้วตรงนั้นเนี่ยจะประตูน้ำเนี่ยจะเป็น Red Zone เลยทำให้เราต้องเหมือนกับว่าเราจะรอตลาดไม่ได้เลยว่า
อืมใช่ใช่
ตลาดจะเป็นยังไงต่อไปหรือว่าเราจะยังไงต่อไปเราก็เลยต้องรีบ
ค่ะ
กลับตัวแล้วก็วางแผนใหม่พอดีตอนที่เรียนเนี่ยเรียนด้านบริหารธุรกิจมานะคะ
อืม ค่ะ
เราก็เลยว่าเงินลงทุนก้อนสุดท้ายเนี่ยที่เราจะมาพลิกตรงเนี้ยเราก็เลยทำแผนธุรกิจทุกอย่างเลยว่า ให้มัน safe ที่สุดอะค่ะแล้วก็
อืม
อาจจะมาขายเสื้อผ้าเนี่ยแหละแต่ว่าเราจะเป็นผู้ผลิตที่มาเจอ end user โดยตรง
อืม
พอเราคิดว่าเราจะมาเจอ end user โดยตรงเนี่ยแต่เราจะมาขายสินค้าราคาถูกมาเจอเนี่ยมันก็ไม่น่าสนใจใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะใช่
เราก็เลยคิดว่าราคาเนี่ย200เนี่ยเป็นราคาที่มันจับจ่ายง่ายซื้อง่าย่ถ้าเทียบกับคุณภาพสินค้า
อ่าใช อืม
ที่เป็นราคา200เนี่ย
ใช่ใช่
เราคิดว่าเรา
เราโอเคกว่าแน่นอน
ใช่โอเคแน่ๆค่ะ
ค่ะแล้วก็เลยได้มาเป็นจุดเริ่มต้นของ vever
ใช่
แล้วก่อนที่พี่หวานจะมาเปิดที่เนี่ยค่ะพี่หวานไปเปิดที่ไหนมาก่อนนะคะ
คือเดิมทีเรามีสวนใช่ไหมคะแล้วก็
อืม
เราก็มาแพลทินัมใช่ค่ะแล้วพอมาเปิดเป็น
อ่าแพลทินัมใช่
vever เนี่ยเราอยู่ที่เมกะบางนา
เมกาบางนาอ๋อ
แต่ตอนนั้นเนี่ยเมกะบางนาเนี่ยเราได้พื้นที่ขนาดเล็กอะนะคะแล้วเราก็คิดว่า
อืม
มันมีการเติบโตของการซื้ออยู่ตลอดเลยค่ะยอดขายเราเติบโตตลอดเราก็เลยว่าร้านเล็กๆเนี่ยไม่เพียงพอความต้องการแล้วเราก็เลยได้ขยายมาใช่เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เพื่อเราที่จะได้เพิ่มลายสินค้าให้เพิ่มมากขึ้นเพียงพอความต้องการมากขึ้นค่ะ
อืม ขยับมาที่อืม อืม อ๋อ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเกมขอถามพี่หวานอีกนิดนึงนะคะคำว่า vever ของชื่อร้านนะคะพี่หวาน ได้ไอเดียมาจากอะไรและความหมายมันคืออะไรอะคะ
ค่ะ เรา ชื่อของ vever เนี่ย V ตัวแรกเนี่ยจะเป็นมาจาก WE นะคะที่แปลว่าเป็น
อืม
V ที่แปลว่าเรากับลูกค้า
อ๋อค่ะ
Ever เนี่ยจะเป็น forever ค่ะก็คือหมายถึงว่าเราและลูกค้าเนี่ยจะเป็นคู่คิดทางเรื่องของแฟชั่นน่ะด้วยกันตลอดไปใช่
อ๋อด้วยกันตลอดไปก็เลยเป็นที่มาของชื่อร้าน We Ever
แล้ว V ตัวเนี้ยยังเป็น V วรันพัฒน์ที่เป็นชื่อของตัวเองด้วยใช่
อ๋อเป็นชื่อของพี่หวานด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าชื่อร้าน vever นี่มีความหมายจริงๆนะคะก็คือแบบว่าพี่หวานก็ค่อนข้างคิดนิดนึงเนาะว่ากว่าจะตั้งชื่อร้านได้ออกมาและอีกอย่างก็ vever ก็เป็นที่จดจำนะสั้นๆง่ายๆแต่คือความหมายเราก็มีอยู่โอเคและอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากที่พี่หวาน
ค่ะ
เปิดร้าน vever เสร็จปุ๊บเงี้ย พี่หวานใช้แนวคิดอะไรคะทำไมถึงต้องคิดว่าเฮ้ยมันต้องอยู่ที่200เพื่ออะไรทำไมมันอยู่ที่200มากกว่านั้นได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าราคา200เนี่ยมันเป็นราคาที่ ถ้าจริงๆในตลาดของ200เนี่ยมีคนทำราคาเนี้ยเยอะนะคะแต่ในเรื่องของคุณภาพสินค้าเนี่ยยังไม่ได้เท่าเราแล้วราคา 200เนี่ยเป็นราคาที่คนซื้อง่าย
อาใช่ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ไม่ต้อง เป็นการตัดสินใจง่ายค่ะไม่ต้องคิดอะไรมากก็เอ๊ะ
อืม
ราคาสวยๆอย่างเงี้ย
อาใช่เนี่ยนะคะนี่นะคะคุณผู้ชม
สินค้าสวยๆอย่างเงี้ย 200ก็ ค่ะ <chuckles>
ดูได้เลยนะคะว่างานของทางร้าน vever นะคะไม่ธรรมดานะคะราคา200ก็จริงค่ะคุณผู้ชมแต่ว่า เนื้อผ้านะคะคือเกมแอบกระซิบบอกพี่หวานนิดนึงได้ไหมว่าจริงๆแล้วคือราคาเนื้อผ้านะคะคุณผู้ชมจริงๆแล้วแบบสูงกว่านี้ก็ได้นะพี่หวานคือเกิน5อัพยังได้เลยนะ
ทุกวันเนี้ยค่ะจะมีลูกค้าที่เดินเข้ามาแล้วถามเราตลอดว่า200จริงหรือเปล่าเป็นของมือสองหรือเปล่าเป็นของมีตำหนิหรือเปล่าเราตอบตรงนี้เลยค่ะว่าไม่ใช่
อืม อืม ใช
เราขายเนี่ยเพราะเรากำไรน้อยเราขายต้องการขายแบบ
่
mass จริงๆอะค่ะ
อืมอันนี้เกมก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงช่วยพี่หวานยืนยันนะคะว่า ร้าน vever นะคะราคา200แต่คุณภาพนั้นขับแน่นมากค่ะต้องบอกว่าราคานี่คือแบบสูงปี๊ดเลยถ้าตามท้องตลาดทั่วไปเนาะแต่พี่หวานก็คือ ทำแบรนด์ออกมาเพื่อให้มันอยู่ที่ราคา200เพื่อที่จะได้ตอบโจทย์คุณผู้ชมที่แบบสนใจสินค้าคนรักแฟชั่นด้วยเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในเนาะโอเคค่ะ แล้วเวลาการจัดวางคอลเลกชันของพี่หวานนี่คือยังไงอะคะสินค้าที่เป็นอัปเดตกับที่มีอยู่แล้วเราก็จะขยับออกใช่ไหมคะหรือว่าสินค้ามาใหม่เราจะไว้ด้านหน้าเลย
ค่ะ ช สินค้าเนี่ยก็จะเติมใหม่อยู่ตลอดอะค่ะเพราะว่าเรามีสต็อกสินค้าที่เยอะสินค้าเราไม่ได้มาจำนวนน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาทีแบบหนึ่งก็มาจำนวนมากอยู่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็แบบใหม่ๆเนี่ยก็คือจะอัปเดตอยู่ด้านหน้าอยู่ตลอดค่ะ
อ๋อก็คือก็จะค่อยๆกระเถิบแต่ละคอลเลกชันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่
ก็คือที่นี่หมุนเวียนค่อนข้างไวมากในการอัปเดตคอลเลกชันแต่ละอย่าง
Takes time. Is this a night fly? During the night fly, going far from you.
เรามากันต่อกันที่ตรงนี้อะนะคะ โอเค จากที่เมื่อกี้ที่เกมได้เดินผ่านมาชมร้านกับพี่หวานเนาะเกมเห็นว่าทางร้าน vever เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เสื้อผ้ามันมีอะไรบ้างคะพี่หวาน
ใช่ค่ะเราก็ยังมีสินค้ากระเป๋านะคะแล้วก็รองเท้า
อืมรองเท้า
หมวกค่ะ
ใช
แต่ในอนาคตนี้เราก็จะพัฒนามี
่
accessory มีอาจจะมีแว่นตามีอะไรที่เราสามารถต่อยอดได้อีก
อืม แล้วอย่างในราคากระเป๋ารองเท้าหรือว่าหมวกเนี่ยคือราคาเท่ากันไหมคะ
ใช่ค่ะแน่นอนต้องราคา 200เท่ากัน
ก็คือ 200เหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวเกมขออนุญาตหยิบใบนี้นิดนึงเพราะเกมค่อนข้างเตะตามากเลย2ใบนี้นะคะคุณผู้ชมดูนะคะเดี๋ยวเกมจะโพสท่าให้ดูนะคะ เป็นยังไงคะกระเป๋าค่ะคุณผู้ชม200นะคะคุณผู้ชม
ไม่ไม่ใช่แต่เฉพาะใบเล็กๆนะคะใบใหญ่ๆก็ 200 ใช่ค่ะ
ใบใหญ่ด้วยใช่ไหมคะพี่หวานโอ้คุณผู้ชมคะดูขนาดนะคะและไซส์และงานนะคะต้องบอกเลยว่า ราคา200ก็จริงค่ะแต่ว่าคุณภาพนี่ขับแน่นจริงๆค่ะโอ้ยพี่หวานสุดยอดมากแล้วอย่างนี้เกมแอบถามนิดนึง พี่หวาน ได้กำไรไหมอะจริงๆแล้วอะเพราะว่า
ได้ค่ะ
งานเกมต้องพูดเลยว่ามันขายเกินกว่านี้ก็ได้อะค่ะ
ค่ะ มันเป็น concept อะนะคะเพราะเราต้องการให้ลูกค้าว้าวอยู่แล้วล่ะค่ะว่าสินค้าราคา200เนี่ยมันคุณค่าทางสายตามันสูงกว่ามาก
อืม ใช
บาง่แบบเนี่ยอย่างเนี้ยเป็นพันก็ได้
ใช่อย่างนี้เป็นพันก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยจะขาย600 700ได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะคุณผู้ชมเกมอยากจะเปิดขออนุญาตพี่หวานนะเปิดข้างในให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะคุณผู้ชมดูด้านในนะคะ งานอย่างดีเลยนะคะแถมว่าในหนึ่งใบนะคะยังมีสายยาวให้ด้วยนี่ คือถ้าคุณผู้ชม ซื้อไปนะคะสามารถถือได้2แบบเลยคือถือเป็นแบบนี้นะคะถือเป็นสั้นๆแบบนี้หรือคุณผู้ชมนะคะ จะสะพายเป็นสายยาวแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นยังไงคะต้องบอกเลยว่าคุณภาพนี่แบบสุดยอดมากเลยอ่ะพี่หวาน อันนี้เดี๋ยวพี่หวานจะมีแถมให้หนูท้ายรายการอีก 3-4 ใบใช่ไหมคะ โอเคค่ะพี่หวานเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อตรงอื่นดีกว่าไหมเพราะว่าเกมรู้สึกว่าเสื้อผ้าลายของพี่หวานในร้าน V Ever เนี่ยจะเยอะมากใช่เดี๋ยวเราเดินกันไปเลยดีกว่าเนาะ พี่หวานคะแล้วนอกจากจุดเด่นของร้าน V Ever ที่พี่หวานบอกเกมไปเมื่อสักครู่ก็คือว่าจุดเด่นของเราก็คือราคา200แล้วนอกจากจุดเด่นในร้านเรื่องของราคา200แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
ในเรื่องของร้านเราเนี่ยจุดเด่นก็คือจะเป็นศูนย์รวมแฟชั่น
อ่า
เข้ามาปุ๊บเนี่ยได้สินค้าเทรนด์เยอะตลอด
อ่าแน่นอนใช่
แล้วก็ในเรื่องของการบริการนะคะ
อืม
ก็คือสินค้าเราทุกชิ้นเนี่ยสามารถนำไปทดลองใส่ได้อะค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้าหมวกรองเท้าเนี่ยคือื
อ ม
ทดลองใส่จนกว่าจะพอใจถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องซื้อกลับไป
อ๋อโอเคก็คือว่าทางร้าน V Ever นะคะคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมที่ท่านใดนะคะที่เคยไปเดินประตูน้ำเราก็จะรู้ๆกันอยู่ว่าเวลาที่เราไปเดินช้อปปิ้งนะคะเราจะไม่สามารถมีการเลือกลองชุดได้เลยมีแต่นอกจากว่าต้องซื้อก่อนกลับบ้านอย่างเดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมแล้วถ้าใส่ไม่ได้ก็ต้องนั่งรถกลับมาอีกแต่สำหรับที่
ใช่ค่ะ
V Ever นี่ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บชอบแบบนี้อ่ะอย่างสมมติ เกมขออนุญาตนะคะหยิบแจ็คเก็ตตัวนี้ นี่ค่ะคุณผู้ชม สมมติว่าเกมชอบนะคะ และเกมเอามาลองแล้วเกมรู้สึกเฮ้ยฉันใส่ไม่ได้อะเกมก็สามารถเอามาคืนได้เลยนะคะ คือทางร้านไม่ได้มีปัญหาว่าแบบอุ้ยคุณห้ามลองชุดนะคะ ซึ่งอันนี้เกมถือว่าเป็นจุดหลักเลยแหละจุดหลักจุดเด่น จุดแข็งของทางร้านเลยที่
ค่ะ
สามารถทำให้มันดูแตกต่างจากร้านขายเสื้อผ้าทั่วไปตามท้องตลาดที่มันมีอยู่ด้านนอกอะเนาะโอ้ย
และงานเราอะส่วนใหญ่ก็เป็นไซส์ด้วยนะคะ
อืมใช่ค่ะคุณผู้ชม
ถ้างานที่เป็นเกรดล่างเนี่ยก็คือจะเป็น free size
อ่าใช
ใส่ขอบ่ยางอย่างเงี้ยค่ะแต่งานเราก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีไซส์
ใช่
S M L XL
อืมใช่
ค่ะ
นี่แหละค่ะคือข้อดีนะคะของร้าน V Ever ค่ะคุณผู้ชมสามารถเลือกใส่ได้เลยนะคะถ้าเกิดชอบตัวไหนสามารถเดินเข้าไปที่ห้องลองเสื้อผ้าได้เลยค่ะและถ้าไม่ถูกใจก็สามารถเอากลับมาแขวนที่ได้เลยนะคะ โอเคแล้วงั้นเดี๋ยวเกมจะให้พี่หวานนะคะรบกวนพี่หวานนิดนึงให้ไป แนะนำคอลเลกชันใหม่ที่มาล่าสุดให้กับเกมด้วยนิดนึงเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคพี่หวานเรียบร้อยแล้วขอบคุณพี่หวานมากนะคะที่เลือกชุดให้โอเคคุณผู้ชมเป็นไงบ้างคะชุดที่พี่หวานเลือกให้เกมในวันนี้นะคะคุณผู้ชมดูนะคะกระเป๋าเสื้อนะคะเป็นยังไงคะสวยไหม ชุดก็สวยนะคะคุณผู้ชมซึ่งคุณผู้ชมนะคะถ้าลองคำนวณ <laughs> ทั้งตัวของเกมเนาะก็จะอยู่ที่ราคาแค่600เองใช่ไหมคะพี่หวานซึ่งต้องบอกเลยว่าถูกมากๆค่ะ เฮ้ย
ลุคนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบออฟฟิศนิดนึงอะค่ะแต่เราก็มีห่ลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็น
อ่าใช
streetwear ก็มี
อืม
ค่ะ จะเป็นแบบว่าโรแมนติกอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
อืมอ๋อซึ่งวันนี้เกมต้องบอกว่าเกมประทับใจกับร้าน
ค่ะ
vever มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมยังไงคุณผู้ชมท่านไหนนะคะก็สนใจก็อย่าลืม ตามมาได้กันนะคะที่นี่เลยค่ะที่ Market Village นะคะที่ Home Pro กิ่งแก้วนั่นเองนะคะหรือจะตามเข้าไปดูในแฟนเพจ Facebook ก็ได้ซึ่งชื่อก็จะเป็น vever เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้เกมก็ต้องขอขอบคุณพี่หวานมากๆเลยนะคะที่กรุณาสละเวลามาเป็นแขกรับเชิญให้เกมในวันนี้แล้วก็แถมยังเลือกเสื้อผ้าให้เกมด้วยขอบคุณพี่หวานมากๆนะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะแล้วส่วนสัปดาห์หน้านะคะรายการก็เจี้ยจะมีอะไรบ้างนั้นนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเกมแล้วก็พี่หวานแล้วก็ร้าน vever แห่งนี้นะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้าน vever นะคะเป็นร้าน ขายสินค้าแฟชั่นราคาเดียว 200 บาทนะคะ ร้านเราจะตั้งอยู่ที่ Market Village นะคะชั้น 1อยู่เป็นส่วนต่อขยายของ Home Pro กิ่งแก้วนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเส้นทางได้นะคะที่ 02 004 8052 ค่ะ แล้วก็เข้าไปติดตามได้ใน IG นะคะ VEVER SHOP vever Shop ค่ะ แล้วก็ทางแฟนเพจนะคะ
Your eyes came across with my eyes,
vever ค่ะ VEVER ค่ะ
and I know you. Beauty, I see you. Love, I see you. I watch you. Your eyes came across with my eyes, and I know you. Beauty, love, freedom, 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 freedom.